โบกี้ไลออนงงถูกหนุ่มปริศนาทักแชทอ้างเป็นคนแต่งเพลงให้ 4 เพลงเมื่อ 3 ปีที่แล้ว คอนเฟิร์มแล้วซูเปอร์จูเนียร์เตรียม comeback อัลบั้มใหม่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรีวิวบันเทิงทูไนท์คืนนี้นะคะ อยู่กับจอยชนทิชาค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกนะคะ เราก็ไปร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ กับคุณศรีริต้าแล้วก็คุณกรณรงค์เดชนะคะ ที่ควงกันไปทำบุญวันเกิดค่ะ แล้วก็ไปมอบความสุขให้กับน้องๆมูลนิธิบ้านพระพรค่ะ โดยวันที่ 27 ตุลาคมนะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของศรีริต้า และทุกปีค่ะ เธอก็จะมีกิจกรรมดีๆ รวมไปถึงทำบุญเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตด้วย ปีนี้ก็เช่นกันนะคะ ก่อนหน้าจะถึงวันคล้ายวันเกิดของศรีริต้า ก็ได้ควงสามีคุณกรณรงค์เดชค่ะ รวมถึงเพื่อนๆ ทั้งในและก็นอกวงการไปทำบุญ พร้อมจัดกิจกรรมมอบความสุขนะคะ ด้วยการเลี้ยงอาหารขนม แล้วก็แจกของขวัญให้กับน้องๆ ที่มูลนิธิบ้านพระพรค่ะ นอกจากนี้นะคะศรีริต้ายังเปิดเผยถึงความรู้สึกว่ามีความสุขมากที่ได้ทำบุญในครั้งนี้ และยังเชิญชวนให้แฟนๆเนี่ยนะคะ มาร่วมทำบุญกันที่มูลนิธิบ้านพระพรด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยยังไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือ ยังไงรีวิวบันเทิงทูไนท์นะคะ ก็ขอร่วมเป็นสื่อกลางในการบอกบุญ และขออนุโมทนาบุญนะคะ รวมถึงสุขสันต์วันเกิดศรีริต้าด้วยนะคะ อีกหนึ่งคู่รักสายบุญนะคะสำหรับพี่นุ่นนะคะ แล้วก็คุณตอนั่นเองค่ะ ก็เดินทางนะคะ ไปทอดกฐินประจำปีค่ะ รวมถึงยังมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่ยากจนอีกด้วยค่ะ โดยปีนี้นะคะ คุณนุ่นแล้วก็คุณตอสค่ะ ได้ควงคู่กันขึ้นเหนือไปทำบุญทอดกฐินประจำปี 2563 ที่วัดแสลงนะคะ จังหวัดแพร่ค่ะ แล้วก็วัดดงมะผางจังหวัดเชียงราย ซึ่งยอดรวมเงินนะคะทำบุญกฐินสามัคคีทั้ง2วัดครั้งนี้เกือบ 2 ล้านบาท นอกจากนี้นะคะทั้งคู่ยังได้เดินทางไปมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กที่ยากจนอีก 42 ทุน และมอบเงินสนับสนุนงบประมาณนะคะในการปรับปรุงอาคารจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆให้กับโรงเรียนบ้านนาหลวงจังหวัดแพร่ รวมถึงสนับสนุนอุปกรณ์ทางทันตกรรม และติดตั้งเครื่องแลกเปลี่ยนอากาศ ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคจำนวน 5 ห้องค่ะ ให้แก่โรงพยาบาลรองจังหวัดแพร่นะคะ ในนามของมูลนิธิปิติภิรมย์ภักดีอีกด้วย ยังไงรีวิวบันเทิงทูไนท์ก็ขออนุโมทนาบุญกับการทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่หนุ่มคนนี้หนุ่มฟรอยด์ณัฐพงศ์ค่ะที่ออกมาโพสต์ว่าต่อจากนี้เนี่ยจะไม่ประมาทอีกแล้วค่ะ หลังจากประสบอุบัติเหตุนะคะ ล้มขณะแข่งขันปั่นจักรยานค่ะ โดยฟรอยด์นะคะได้ลงแข่งปั่นจักรยานในงาน Niche Team Race 2020 ครั้งที่ 7 ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่เขาหลักจังหวัดพังงานะคะ แต่งานนี้เจ้าตัวเกิดอุบัติเหตุนะคะ ล้มระหว่างการแข่งขันทำให้ได้รับบาดเจ็บจนเป็นแผลถลอกนะคะ ข้างลำตัว ขาและข้อศอกข้างซ้าย ซึ่งตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วค่ะ เจ้าตัวก็เลยถือโอกาสนะคะ ถ่ายภาพแล้วนำมาโพสต์ พร้อมเขียนแคปชั่นเพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์ค่ะ บอกว่าบางสิ่งของชีวิตไม่จำเป็นต้องจำนะคะ เพราะว่ามันทำให้เจ็บนะคะ แต่บางสิ่งก็ควรจะเก็บ ถ้ามันเป็นความเจ็บที่น่าจำฝากไว้ก่อนเถอะ เราจะไม่ประมาทอีกแล้ว ขอโทษเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ ชีวิตมีอยู่แค่เที่ยง คือเที่ยงแค่2เที่ยง คือเที่ยงวันและเที่ยงคืน นอกจากนั้นมันไม่เที่ยง ความพ่ายแพ้ไม่ใช่ความล้มเหลวที่แย่ที่สุด แต่การไม่พยายามทำอะไรเลยต่างหากที่ถือเป็นการล้มเหลวที่แท้จริง ทุกความสำเร็จนะคะ ย่อมมีบาดแผลให้จดจำเสมอ ธรรมชาติสร้างอุปสรรคขึ้นมา เพื่อให้เรารู้จักคำว่าการต่อสู้ในชีวิต ไม่สำคัญว่าวันนี้ชีวิตจะดีกว่าใครสำคัญที่จิตใจต้องดีกว่าเมื่อวาน เอาเป็นว่ารีวิวบันเทิงทูไนท์ก็ขอเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอให้ฟรอยเนี่ยหายไวๆด้วยกันละกันนะคะ ปิดท้ายช่วงนี้กับข่าวงงๆของสาวโบกี้ไลออนนะคะเพราะว่าจู่ๆเนี่ยก็มีหนุ่มคนนึงค่ะ ทักแชทเข้ามาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนแต่งเพลงให้กับโบกี้เมื่อ 3 ปีที่แล้วค่ะ เป็นเรื่องราวฮาๆและหวิดจะเป็นดราม่าขึ้นเลยทีเดียวนะคะสำหรับกรณีของนักร้องสาวโบกี้ไลออนค่ะที่จู่ๆก็มีหนุ่มปริศนาคนหนึ่งทักแชทส่วนตัวมาหานะคะแล้วก็อ้างว่าเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่แต่งเพลงจำนวน 4 เพลงให้กับโบกี้ไลออนได้แก่เพลงลงใจคิดถึงแต่คงคาและยิ้มมา ซึ่งโบกี้นะคะก็ได้แคปแชทสนทนาดังกล่าวเนี่ยมาโพสต์พร้อมกับเขียนแคปชั่นเป็นการตั้งคำถามแบบขำๆว่าสรุปใครแต่งเฉลยเหอะ ซึ่งหลายคนนะคะพอได้เห็นบทสนทนาดังกล่าว ถึงกับชอบใจกันยกใหญ่นะคะเพราะว่าแฟนคลับทุกคนจะทราบดีว่าทั้ง 4 เพลงที่ชายปริศนาอ้างว่าตนเนี่ยเป็นคนแต่งโบกี้เป็นคนแต่งเองทั้งหมดนะคะแล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ยแฟนๆก็ต่างพากันฮาหนักมาก ตรงที่สาวโบกี้ก็เล่นไหลไปตามน้ำนะคะกลับชงมุกเองตบมุกเองนะคะซึ่งมีช่วงหนึ่งในบทสนทนาเนี่ยโบกี้ก็ระบุว่าแต่งเก่งมากเลยขอชื่นชมค่ะแต่งเพลงเหรอคะเปล่าแต่งเรื่องค่ะขอบคุณค่ะนอกจากนี้นะคะโบกี้ก็ยังให้ชายปริศนาอธิบายถึงเรื่องการแต่งเพลงนะคะซึ่งอีกฝ่ายก็ได้อธิบายกลับมาแบบยาวเหยียดพร้อมบอกถึงแรงบันดาลใจของแต่ละเพลงอีกด้วยจนสุดท้ายโบกี้ก็งัดไม้ตายด้วยการแคปหน้าจอส่วนของเครดิตท้าย MV ขึ้นมาโชว์นะคะซึ่งทุกขั้นตอนของการผลิตเป็นชื่อของโบกี้ไลออนทั้งหมดนะคะทำให้ชายปริศนาคนดังกล่าวเนี่ยไปต่อไม่ถูกเลยนะคะกลับมาตอบแต่เพียงว่าโอเคครับสรุปเชื่อไหมครับหรือผมคิดไปเองผมจะได้ตั้งสติดีๆงานนี้ทำเอาสาวโบกี้แล้วก็แฟนๆเนี่ยต่างมึนงงนะคะแล้วก็ต่างมองว่าเป็นเรื่องตลกๆค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้าของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะมีคนเห็นว่าเขาลงรูปว่าไปเที่ยวทะเลด้วยกันสรุปแล้วน้องริชชี่กับน้องก๊อตเนี่ยเขาเป็นอะไรกันแน่คะ
ที่นี่ ประกัน CI Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
ยาเทียบผีเฟ้งโต้จิน นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
มาเริ่มต้นช่วงนี้กันนะคะกับความสัมพันธ์ของคู่นี้ค่ะน้องริชชี่อรเนตนะคะแล้วก็น้องก๊อตอิทธิพันธ์นั่นเองค่ะมีหลายๆคนแอบเห็นว่าเขาสองคนเนี่ยไปเที่ยวทะเลด้วยกันสรุปแล้วเป็นอะไรกันแน่คะเนี่ย จากเคมีที่เข้ากันเหลือเกินนะคะในละครซ่อนเงารักค่ะทำให้แฟนคลับเนี่ยต่างจิ้นและเชียร์ให้ก๊อตกับริชชี่เนี่ยไปเป็นแฟนกันนอกจอจริงๆแต่ดูเหมือนว่าแหมจะลุ้นขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าหลังจากละครจบทั้งคู่ก็มีข่าวด้วยกันอยู่ตลอดนะคะแต่ว่าก๊อตแล้วก็ริชชี่เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันทุกครั้งว่าตอนนี้เนี่ยยังเป็นแค่เพื่อนพี่น้องส่วนอนาคตไม่แน่นะคะงานนี้แฟนคลับทั้งหลายก็เลยต้องพยายามแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปค่ะแต่ว่าล่าสุดค่ะมีภาพที่ก๊อตแล้วก็ริชชี่เนี่ยนะคะไปเที่ยวทะเลด้วยกันออกมาค่ะจนหลายคนมองว่าเอ๊ะทั้งคู่เนี่ยไปเที่ยวกัน2ต่อ2แบบนี้เนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาขึ้นหรือเปล่านะซึ่งริชชี่ก็ออกมาตอบเรียบร้อยนะคะโดยบอกว่าทริปทะเลในครั้งนี้เนี่ยไปกันหลายคนค่ะไม่ได้ไปกันแค่2คนโดยช่วงนั้นเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของริชชี่พอดีผู้จัดการส่วนตัวของริชชี่ก็เลยชวนไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันนะคะและที่สำคัญทั้งตนแล้วก็คุณก๊อตเนี่ยมีผู้จัดการคนเดียวกันพร้อมกันนี้นะคะริชชี่ก็ยังยืนยันสถานะตอนนี้ว่ายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะส่วนเมื่อถามความรู้สึกว่าก๊อตจีบบ้างหรือเปล่าริชชี่บอกว่าก็ไม่น่าใช่จีบนะแต่ว่าก๊อตเนี่ยก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะเป็นคนดีซึ่งเธอเองก็ยังไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะคะก่อนที่จะเผยว่าตนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคำว่าแฟนเท่าไหร่เพราะว่ากลัวว่าสักวันหนึ่งเนี่ยความสัมพันธ์จะจบไปแล้วแต่ว่าน่าจะเป็นเพื่อนกันเนี่ยดีที่สุดคือสิ่งที่ดีตอนนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ แฟนๆก็ลุ้นกันต่อไปกันละกันนะคะว่าสรุปสุดท้ายแล้วคู่นี้เนี่ยเขาจะเป็นแฟนกันหรือเปล่านะส่วนข่าวต่อไปค่ะมาจากคู่ที่เป็นเพื่อนกันนะคะมาถึงคู่ที่หวานหนักมากๆจนเชียร์ให้แต่งงานกันเลยทีเดียวค่ะคู่ที่เราพูดถึงนี้ก็คือคู่ของน้องแม็กวีรคณิตนะคะแล้วก็หวานใจน้องไดค่ะ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่ทำเอาสาวๆอกหักกันทั้งประเทศเลยค่ะสำหรับน้องแม็กนะคะที่เจ้าตัวเนี่ยได้ลงรูปแคปชั่นหวานๆเปิดตัวหวานใจนะคะเป็นสาวสวยน่ารักที่ชื่อว่าน้องไดค่ะที่คบกันมาใกล้จะเกือบ1ปีเต็มๆเร็วๆนี้นะคะซึ่งตั้งแต่เปิดตัวแม็กก็ไม่ค่อยได้ลงรูปในอินสตาแกรมมากสักเท่าไหร่เรียกว่านานๆทีจะลงสักทีค่ะแต่บอกเลยว่าการลงแต่ละครั้งก็มาพร้อมกับแคปชั่นที่หวานสุดๆไปเลยนะคะอย่างล่าสุดแม็กก็ลงรูปคู่กับน้องไดค่ะในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของฝ่ายหญิงพร้อมแคปชั่นที่สุดหวานอีกเช่นเคยโดยแม็กบอกว่า น้องไดเนี่ยเป็นคนที่เลือกของขวัญให้ยากมาก เพราะเธอเนี่ยไม่ได้อยากได้อะไรเลย ถึงขนาดบังคับนะคะ พาเดินไปเลือกของที่คิดว่าจะชอบ ท้ายที่สุดก็ยังไม่ยอมเอาอะไร ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากตนเลย สิ่งที่น้องไดบอกกับตนอย่างเดียวก่อนจะถึงวันเกิดก็คือ อยากกินจิ้มจุ่มเจ้าหนึ่งซึ่งไม่ได้กินนานแล้ว ไปกินกันนะ พร้อมถือโอกาสขอบคุณฝ่ายหญิงสำหรับทุกอย่างนะคะ ก่อนจะอวยพรให้น้องไดเนี่ยเก่งๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้มากขึ้น ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ มีความสุขกับทุกสิ่งที่ทำนะคะ แล้วก็ดื้อให้น้อยลงด้วย ซึ่งตนก็จะหวังดีแล้วก็คอยเป็นกำลังใจดูความสำเร็จเสมอนะคะ ก่อนลงท้ายด้วยคำว่ารักรัก หวานกันขนาดนี้เลยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับก็เลยรีบเข้าไปแซวกันเพียบ พร้อมกับเชียร์ว่าถ้าหวานจนน้ำตาลเรียกพี่ขนาดนี้เนี่ยแต่งงานกันซะเลยดีไหมคะ ข้ามกันไปที่บันเทิงต่างประเทศกันบ้างเลยนะคะ กับฝั่งเกาหลีนั่นเองค่ะ ที่บอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยรอคอยการ comeback ของพวกเขาซูเปอร์จูเนียร์นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับเหล่าเอลฟ์ทั้งหลาย ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจสุดๆค่ะ เมื่อมีรายงานว่าหนุ่มๆซูเปอร์จูเนียร์กำลังจะ comeback นะคะ ปล่อยอัลบั้มเต็มชุดใหม่ ชุดที่ 10 ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นี่นั่นเองค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาก็ได้ปล่อยอัลบั้ม Repackage นะคะ เป็นอัลบั้มเต็มชุดที่ 9 Timeless ค่ะ ไปเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งการกลับมาครั้งนี้นะคะก็เป็นโอกาสพิเศษที่จะเป็นการฉลองครบรอบ 15 ปีของ Super Junior ด้วย โดยจะมีเพลง The Melody ปิดท้ายถึงความเปลี่ยนแปลงที่ใครเห็นแล้วต้องตกใจก็คือสาวอเดลนั่นเองค่ะ มาในลุคใหม่ที่ผอมสวยแล้วก็แซ่บมากเลยค่ะ หลังจากปล่อยอัลบั้มล่าสุดออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังกันนะคะ ในเมื่อปี 2015 ค่ะ จากนั้นอเดลก็หายจากวงการเพลงไปนานพอสมควร แต่ล่าสุดค่ะเธอก็ปรากฏตัวบนสื่ออีกครั้งในรายการ Saturday Night Live SNL นะคะ ซึ่งการปรากฏตัวครั้งนี้ค่ะทำเอาแฟนๆ เนี่ยตื่นเต้นแล้วก็ใจจดใจจ่อรอฟังข่าวดีค่ะ เพราะคิดว่านี่น่าจะเป็นการเดินสายโปรโมทอัลบั้มชุดใหม่ของอเดลแน่ๆ แต่งานนี้แฟนๆ ก็ต้องอกหักไปตามๆกันค่ะ เพราะว่าอเดลได้ประกาศในรายการนะคะ บอกว่าการปรากฏตัวครั้งนี้เนี่ยยังไม่ใช่การเดินสายเพื่อโปรโมทอัลบั้มใหม่ แต่มาในฐานะแขกรับเชิญเท่านั้น ส่วนการทำอัลบั้มแล้วก็ผลงานเพลงใหม่ของเธอตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว พร้อมกับบอกให้แฟนๆ เนี่ยอดใจรอกันอีกนิดนะคะ ถึงอย่างไรก็ตามค่ะในรายการอเดลมาในลุคใหม่ที่เปลี่ยนไปนะคะ ทั้งสวย แซ่บผอมเพรียวแล้วก็หุ่นดีสุดๆ ค่ะ ซึ่งเป็นผลจากการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างหนัก พร้อมกันนี้เนี่ยเธอยังได้โชว์เพลงฮิตของเธอถึง 4 เพลงให้กับแฟนๆ ได้ชมเผื่อให้หายคิดถึงกันอีกด้วยนะคะ ทั้ง Rolling in the Deep Hello Someone Like You When We Were Young นะคะทำเอาแฟนๆที่ดูก็ปลื้มปริ่มสุดๆ ที่สำคัญบอกเลยว่าน้ำหนักที่ลดลงเนี่ยไม่ส่งผลกับเสียงอันทรงพลังของเธอเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของจอยแล้วก็รีวิวบันเทิงทูไนท์แล้วนะคะ คุณผู้ชมจอยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ